เอสเปรสโซเย็นค่ะ ไทยสไตล์ทั้ง สี่ แบบ สี่ สไตล์นะคะ โดยใช้นมผสมที่แตกต่างกันค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำกาแฟออกมาทั้งหมด สี่ แก้วเลยก็แล้วกันนะคะ เป็นนมผสมค่ะ สองต่อหนึ่งนะคะ นี่เทลงไปเลย สูตรแรกค่ะ ปื๊บลงไปค่ะ แก้วต่อไปค่ะ หน่อยจะใช้นมผสมค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็น สองต่อหนึ่ง แต่แบบแยกนมผสมค่ะ เป็นนมข้นหวานนะคะ หนึ่งออนซ์ สามสิบมิลลิลิตร นมข้นจืดค่ะ สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ใส่ลงมาเลยค่ะ กาแฟค่ะ สี่ออนซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็คนๆๆให้เข้ากันก่อนไปใส่น้ำแข็ง ตัวนี้ค่ะจะเป็นสูตร หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ หนึ่งต่อหนึ่งก็คือชอบความหวานน้อย แต่ชอบความมันข้นหวานค่ะ ยี่สิบมิลลิลิตร ต่อไปค่ะ นมข้นจืดค่ะ ยี่สิบมิลลิลิตร สัดส่วนเท่ากัน แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟค่ะ แต่สีเขาก็ไม่ต่างกันเลยนะ สูตรสุดท้ายแล้วนะคะ หน่อยจะไม่ได้ใช้แค่นมข้นหวาน แล้วก็ไม่ได้ใช้แค่นมข้นจืดค่ะ แต่จะมีตัววิปปิ้งครีมตัวนี้ค่ะ เข้ามาช่วยด้วยค่ะ เป็นอีกสูตรหนึ่งค่ะที่หน่อยมองว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะชอบค่ะ หน่อยจะใช้ตัวนมข้นหวานนะคะ อยู่ที่หนึ่งออนซ์ค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกาแฟค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร หรือว่า สี่ออนซ์นะคะ